สวัสดีครับ พบกับช่องบ้านไร่ไดมอนด์นะครับ วันนี้ก็สิมาบอกวิธีการเลี้ยงไรแดงด้วยฟางข้าวนะครับ อันนี้ก็คือเป็นอ่างกะละมังนิดหน่อยนะครับ ซื้อมาจากร้านทุกอย่าง 20 ใบละ 79 บาทนะครับเนาะ กระถางอันนี้สำหรับเอามาเลี้ยงไรแดง พิกัดฟาร์มก็คืออยู่ตอนนี้อยู่อำเภอน้ำขุ่น จังหวัดอุบลราชธานีนะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นการเลี้ยงขยายไรแดงแบบง่ายๆนะครับ บ่มีอิหยังหลายก็แค่เติมน้ำ ใส่ฟาง แล้วก็เอาแม่พันธุ์ไรแดงมาปล่อย ฟางเนี่ยบ่ต้องใส่หลายนะครับเนาะ เอาใส่แค่เป็นนิดๆหน่อยๆ ใส่โรยๆโรยๆไปตรงผิว กระจายกระจายนะครับ โดยบ่ต้องกดให้มันจมนะครับเนาะ เดี๋ยวพอฟางดูดน้ำเข้าไปแล้วมันก็สิค่อยๆจมลงไปจมลงไป แต่ถ้าเกิดว่าเราใส่หลาย มันก็สิน้ำก็สิเสียไว แต่หากถ้าเกิดว่าเราโรยๆโรยๆ เดี๋ยวฟางก็สิดูดน้ำเข้ามา เดี๋ยวมันสิค่อยๆจมทีละนิดทีละนิด เป็นการเลี้ยงไรแดงแบบง่ายๆนะครับ เบิ่งนะครับว่ามันบูม มันบูมบ่ นี่นะครับ สำหรับไว้อนุบาลลูกปลานะครับเนาะ แน่ ไอตัวนั้นอะไรนะ โอ้ ยาย่า ณเดชน์ เล่นไฟฉายทำไม อันนี้น้องหมานะครับ เป็นน้องหมาเฝ้าไฮ่เฝ้าสวนนะครับ เลี้ยงไว้เฝ้าไฮ่เฝ้าสวน <laughs> นอกเรื่องนิดนึง เอามาต่อนะครับนี่ อันนี้คือสำหรับคนจะเลี้ยงปลากัดนะครับ สิ่งสำคัญที่เพาะปลากัดได้ก็ต้องมีไรแดง แต่หากบ่มีพื้นที่สำหรับเฮ็ดน้ำเขียว หรือขยายน้ำเขียว เราก็ไปหาฟางจากทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ เอามาใส่แล้วก็ไปหาแม่พันธุ์หรือว่าอยากจะได้แม่พันธุ์ไรแดงสนใจก็แวะมาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ ทางบ้านไร่ไดมอนด์ก็มีแบ่งนะครับเนาะ ราคามิตรภาพนะครับเนาะ ถูกใจอาจจะให้ฟรีเสียค่าส่งเองก็ได้นะครับเนาะ เดี๋ยวจะแวะมาเยี่ยม มาถาม ก็มาเยี่ยมได้นะครับ นี่จะให้เบิ่ง นี่นะครับ โอ้ บ่ชัด นี่เป็นฝุ่น เป็นฝุ่นเนี่ย อันนี้คือไรนะครับ พอดีกล้องก็บ่ค่อยชัดปานใด นี่นะครับ อาจจะบ่บูมดีปานน้ำเขียวนะครับเนาะ แต่ว่าส่ำนี้ก็สามารถเพาะปลาได้แล้วครับ ถ้าเกิดว่าเฮาสิเพาะปลาแรกเกิดนี่ก็ต้องมีไรแดง นี่ครับผม อัตราการรอดของปลากัดกะสิหลาย น้ำก็สิเสียช้านะครับเนาะ เลี้ยงเพาะปลากัดได้แน่นอนนะครับผม ถ้าเกิดว่ามีไรแดง โอเคครับผม คลิปนี้กะบ่มีหยังหลาย กะอัปเดตว่าฟางข้าวเลี้ยงไรแดงได้ สำหรับคนหัดอนุบาลลูกปลาครับผม โอเคครับผม คลิปนี้บ่มีหยังหลาย สวัสดีครับ